มีเมตตาและอวิชชานรกก็ไม่เกิด อย่างนี้เป็นต้น ทำจิตให้นิ่งดิ่งอยู่ในกุศลนึกแต่คุณงามความดีเป็นวิชาหรืออวิชชา เพราะฉะนั้นก็ทำจิตให้นิ่งดิ่งอยู่ในกุศลอกุศลมันไม่เกิดอวิชชาก็ไม่เกิดก็แสดงว่าเราคล่ำวอดยืนเดินนั่งนอนอยู่ในสวรรค์ในโลกแห่งวิชาไม่ต้องตกนรกหมกไหม เลิก เลิกเป็นสมาชิกถาวรของนรกทันทีเถิด หาวิธีปลดเปลื้องตัวเองออกจากขุมนรกโดยทำให้จิตของตนปล่อยวางผ่อนคลายโปร่งเบาสบาย แม้ที่สุดไม่รู้จะทำอะไร หายใจเข้าสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์หายใจออกสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข อย่างน้อยอวิชชามันก็ไม่มาแทรกละ ตัณหาก็ไม่เกิดอุปาทานความยึดถือก็ไม่มี ความถือตัวถือตนความอิจฉาความริษยาความตระหนี่ความพยาบาทความผูกโกรธ ความคิดปองร้ายมันก็ไม่เกิด รวมๆแล้วถ้าวางจิตไว้ถูกต้อง วางจิตไว้ให้เหมาะสม ในวิถีจิตที่ถูกตรง นรกก็ไม่มีกับเรา สรุป ฉะนั้นเราคนมีวิชาต้องหาที่ตั้งของจิตที่เหมาะสม อย่าตั้งไว้ในอกุศล อย่าตั้งไว้ในรักโลภโกรธหลงและอวิชชา อย่าตั้งไว้ในตัณหาและอุปาทานแต่ตั้งไว้ในทางที่เป็นกุศลทางที่เป็นคุณงามความดีทางที่เป็นคุณธรรม จะเริ่มต้นจากความเมตตากรุณามุทิตาก็ได้หรือจะเริ่มต้นจากความอาทรรักการุณอุปถัมภ์บำรุง กตัญญูกตเวทิตาก็ได้จะเริ่มต้นจากการสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ เราก็อย่ายึดติดในหน้าที่เมื่อถึงบทสุดท้าย เหมือนอย่างที่หลวงปู่เขียนบทสโลกไว้ว่าลูกรักสรรพสิ่งในโลกมันเป็นสมมุติเจ้าต้องรู้ว่ามันเป็นสมมุติ พ่อไม่ได้สอนให้เจ้าทิ้งสมมุติแต่สอนให้เจ้ารู้จักสมมุติ ใช้สมมุติ ให้ประโยชน์กับสมมุติก็รับประโยชน์จากสมมุติ แล้วท้ายที่สุดอย่ายึดติดในสิ่งที่เป็นสมมุติ เท่านี้แหละชีวิตเจ้าก็ไม่โดนสมมุติครอบงำ ถ้าเข้าใจความหมายอย่างนี้ก็ถือว่ามีจิตอันปล่อยวางผ่อนคลาย ทีนี้แทบจะไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเยอะเลยแค่รู้ว่าทั้งหมดในโลกเป็นสมมุติแม้ตัวกูก็สมมุติ สมมุติอย่างไรเราบอกว่าเราเป็นผู้หญิงจับตรงไหนเป็นผู้หญิง หัวผมเล็บฟันหนังผู้หญิงสวยตรงไหนสวย อาหารใหม่อาหารเก่าตับไตไส้ปอดอวัยวะน้อยใหญ่ลงมากอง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 กันดูที่ว่าแล้วตรงไหนมันแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงตรงไหนมันแสดงความสวย ตรงไหนมันแสดงความงามความหล่อความดีความรวย ถ้าแยกแยะให้ชัดใช้ปัญญาวิเคราะห์ให้รู้เราก็จะรู้ว่านี่เราก็เป็นสมมุติเหมือนกัน ทุกเรื่องในตัวเรามันสมมุติขึ้นมาทั้งนั้นเราบอกว่านี่ผมจริงๆแล้วผมหนึ่งเส้นมันก็มีองค์ประกอบของ จุลชีพที่เรียกว่าเซลล์เส้นผมหนึ่งเส้นมันมีเป็นล้านๆตัวเกาะกลุ่มกัน ถ้าขาดสักตัวก็ผมขาดอย่างนี้เป็นต้น เราเซลล์เส้นผมอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้ไหมก็ต้องอาศัยน้ำอาศัยไฟความร้อนในเส้นผมมีประจุไฟฟ้าไหม เออก็ถือว่ามีไฟน้ำมีไหม เออ มีน้ำมีไฟลมมีไหม เอาไม่มีมันไม่ตั้งเดหรอกมันไม่ตั้งมันมันก็ต้องมีอันเป็นไฟอะไรเพราะฉะนั้นก็มีทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟและตัวมันก็เป็นดินอย่างนี้เป็นต้น ในร่างกายเรามีดินน้ำลมไฟคือมหาภูตรูปสี่เป็นองค์ประกอบและสมมุติมันว่าเป็นผมเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเป็นอาหารใหม่อาหารเก่าเป็น ตับไตไส้ปอดม้ามดีเสลดหัวใจ อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเข้าใจความจริงอย่างนี้มันก็ไม่มีคำว่าตัวกูของกูอุปาทานความยึดถือมันก็ไม่มี จิตมันก็ปล่อยวางผ่อนคลายโปร่งเบาสบายทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็กลับไปถึงคำบรรยายของท่านอาจารย์สนองหรือดอกเตอรสนองว่า มันเริ่มต้นจาก มรรคาปฏิปทาข้อแรกเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นตรงถูกต้อง ตามความเป็นจริง เห็นตรงถูกต้องตามความเป็นจริงก็เห็นอย่างที่หลวงปู่พูดให้ฟังเมื่อครู่เนี่ยตลอดมาที่ผ่านมาเนี่ยแหละคือเห็นตรงถูกต้องเห็นที่จะทำดีเห็นที่จะละชั่วเห็นที่จะทำจิตของตนให้ผ่องใส อย่างนี้ก็เรียกว่าความเห็นตรงถูกต้อง เอ ฟังรู้เรื่องนะเนี่ย รู้เรื่องไหม หลับไปแล้วเหรอ ตื่นขึ้นมาได้แล้ว พอจบโหเล่นเอาเปรียบกันเนี่ย แหมมาใช้ชั่วโมงอาตมาหลับ ที่ตอนชั่วโมงอาจารย์สนองทำตื่นตาใสนะ ใครจะถามอะไรเชิญให้ถามปัญหา เดี๋ยวค่อยปฏิบัติธรรม อ้อ พิธีกรเขาแจ้งหรือยังว่า หลวงปู่จะแจกรูปในหลวงเป็นรูปเล็กๆที่ขอพระราชทานเป็นเป็นเป็นรูปแขวนคอ รูปทรงผนวกอะ เขาประชาสัมพันธ์หรือยัง เขาไปจดชื่อยัง เราต้องไปลงชื่อเพราะถ้าไม่ลงชื่อไม่ได้ ถามว่าทำไมต้องลงชื่อเพราะชื่อนั้นต้องนำขึ้นทูลเกล้าว่าใครเป็นผู้รับไปเพราะรูปนี้เขาแจกฟรีไม่ได้ไม่ใช่รูปนี้นะถ้าอันนี้แขวนคอก็คงไม่ไหว แต่เป็นรูปทรงผนวดไอ้สาเหตุที่ต้องทำนี่ก็เพราะว่า ตอนที่ไปแจกรูปในหลวงทรงผนวดขนาดนี้ที่ใต้อะพี่น้องทหารตำรวจที่อยู่ทางใต้เนี่ยเขารู้เข้าเขาก็เขียนจดหมายมาตั้งหลายฉบับเขาบอกว่าหลวงปู่ ทำไมให้แต่พระถวายแต่พระทำไมไม่ให้พวกผมบ้างเพราะพวกผมก็ฝ่าฟันอันตรายอยู่ทุกวัน อยากจะอาศัยพระบรมโพธิสมภารพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมบ้างเลยเขียนมาขอรูป แต่เราก็มันนึกว่าเอ๊ะถ้าจะให้รูปนี้มันไปแขวนคอเนี่ยมันคงจะเดินคอหักแน่ไอ้รูปเล็กกว่านี้มันก็เท่ากระดาษ เอ สี่ ก็คงไปเลี่ยมแขวนคอไม่ได้อีกก็เลย บอกให้มูลนิธิเขาไปย่อส่วนลงมาให้เล็กขนาดนิ้วนึงอะ แล้วก็ใส่กรอบไปให้เสร็จแล้วก็ส่งไปให้ทางใต้ แจกทหารตำรวจ แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็แจกชาวบ้านลูกหลานที่ไปร่วมงานในวันกฐินที่เท่าไหร่นะ ฮะ ที่สี่พฤศจิกา สิบสี่ สี่ไม่ใช่เหรอ
สี่ วันที่สี่ค่ะสี่พฤศจิกา
เออวันที่สี่
ค่ะ วันที่ห้าไปที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดค่ะ
ทองผาภูมิค่ะ
อ่าแต่ต้องลงชื่อ
ค่ะ
ต้องไปลงชื่อเขาให้เฉพาะผู้มีรายชื่อ ไม่เสียตังค์ลูกลงฟรี แล้วก็ไปรับวันนั้นแล้วก็ช่วงในพรรษาหลวงปู่ก็จะปลุกเสกนิมนต์พระวิปัสสนามาสวดมนต์ แล้วก็แจ้งให้ทราบแล้วกันเขาเขาให้ฟรีบอกเขาเลี่ยมให้เสร็จเรียบร้อยไปถึงก็เป็นแขวนคอเลย เป็นรูปในหลวงทรงผนวดขนาดเล็กๆเป็นรูปถ่ายนะ เป็นรูปถ่าย ก็แจ้งให้ทราบแล้วกันเดี๋ยวก็ข้างนอกเขาคงตั้งโต๊ะรับลงชื่อ ชื่อที่อยู่พร้อมแล้วก็มี number เราก็รับ number บัตรเอาไว้ถึงเวลาก็เอาบัตรไปแลกกับรูปไปรับจากมือหลวงปู่แล้วกัน อ่ะเชิญถามปัญหา
ค่ะก็หลังจากช่วงปรึกษาวิปัสสนาไปแล้วนะคะประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็จะให้พักสิบห้านาทีก็ไปลงชื่อได้เลยนะคะ
ค่ะขออนุญาตปรึกษาเป็นคำถามแรกเจ้าค่ะ ปรึกษาเจ้าค่ะ
วิปัสสนา
การรักษาข้อธรรมะสามข้อคือหนึ่งสติสัมปชัญญะสองหิริโอตตัปปะและสามอินทรีย์สังวรเป็นสิ่งที่ทำให้กายศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่เจ้าคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ให้เหตุผลว่า สติสัมปชัญญะก็ตามหิริโอตตัปปะก็ตามอินทรีย์สังวรก็ตามมันจะทำให้กายเราดูสง่างาม มันทำให้กายเราดูสง่างามแล้วใจเราตั้งมั่นผ่องใส ถ้าทำได้นะ จบ
สาธุเจ้าค่ะปุจฉาเจ้าค่ะ
ที่สัจนา
ไวยพจน์ของพระโพธิสัตว์กับไวยพจน์ของพระอรหันต์
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเสียงไมค์ปากมันจี้ใกล้เกินไปหรือเปล่า
ค่ะไวยพจน์ของพระโพธิสัตว์กับไวยพจน์ของพระอรหันต์เหมือนหรือต่างกันอย่างไรเจ้าคะ
ไวยพจน์ก็คือคำว่า ตัวแทน เหมือนเหมือนกับสติไอ้สัมปชัญญะเป็นตัวแทนหรือไวยพจน์ของปัญญา หรือจะเรียกอย่างว่าอุดมการณ์ก็ได้ ตัวแทนหรืออุดมการณ์ก็ได้ดังนั้นไวยพจน์ของพระอรหันต์ย่อม ย่อมต่างจากไวยพจน์ของพระโพธิสัตว์เจ้าไวยพจน์ของพระโพธิสัตว์เจ้านั้น